สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ride Thailand ช่องที่พาทุกคนไปสัมผัสทุกจังหวะของวงการยานยนต์ไทย ตั้งแต่รถซิตี้คาร์เล็กๆ จนถึงกระบะสายลุยขนาดใหญ่เราจะพาไปดูกันทั้งในมุมเทคนิค การใช้งานจริงและประสบการณ์ขับขี่ที่คนไทยอยากรู้มากที่สุด และวันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษ รถกระบะระดับตำนานที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า 20 ปีกับชื่อที่ได้ยินแล้วทุกคนต้องร้องว่า อ๋อ ใช่แล้วครับนี่คือ Toyota Hilux Vigo รุ่นปี 2026 กระบะที่ Toyota พัฒนาใหม่หมดทั้งคัน ไม่ใช่แค่สวยขึ้นแต่ยังแรงขึ้นประหยัดขึ้นและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในตระกูล Vigo เริ่มรีวิวจริง ตั้งแต่แรกเห็น Hilux Vigo 2026 ต้องบอกเลยว่ามันดู โต และทันสมัย กว่าที่เคยเห็นจาก Vigo รุ่นก่อนๆมากดีไซน์ภายนอกออกแบบด้วยคอนเซปต์ใหม่ Tough Tech Elegance ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความพรีเมียมได้อย่างลงตัว กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้านทรงหกเหลี่ยม ขนาบด้วยไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์แบบใหม่ที่ให้แสงสว่างชัดแม้ในทางมืด มีไฟ Daytime Running Light ทรงเส้นยาวให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรป เสริมด้วยกันชนหน้าทรงสปอร์ตที่เน้นมุมเฉียงเพื่อช่วยการลุยน้ำและป้องกันแรงกระแทก ด้านข้างของตัวรถ Vigo 2026 ใช้เส้นสายที่ดูมีพลังมากขึ้นฝากระโปรงนูนขึ้นแบบ Power Dome เพิ่มความบึกบึนและมีเอกลักษณ์ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่พร้อมยาง All Terrain สำหรับรุ่น 4x4 ส่วนรุ่น 4x2 จะใช้ยางแบบ Comfort ที่เน้นการขับขี่บนถนนเรียบตัวถังมีให้เลือกทั้ง 3 แบบ Single Cab Smart Cab และ Double Cab เพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะขนของหรือขับเป็นรถครอบครัวก็ทำได้หมด เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่วีโก้ที่คุณเคยรู้จักโตโยต้าได้เปลี่ยนแนวคิดจาก กระบะเพื่อการใช้งาน มาเป็นกระบะที่ให้ความสะดวกสบายแบบรถ SUV ภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำน้ำตาลเข้ม เพิ่มความหรูหราและทันสมัยเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางบุด้วยหนังแท้คุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้ดีแม้ขับทางไกลหลายชั่วโมง พื้นที่ตอนหลังในรุ่น Double Cab กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง 25 มิลลิเมตรพร้อมพนักพิงที่เอนได้มากขึ้น คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่หมดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย Hey Toyota ที่ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เช่นสั่งเปิดแอร์ เปิดเพลง หรือโทรออกได้ทันทีระบบเสียงมาพร้อมลำโพง JBL 8 จุดให้คุณภาพเสียงที่คมชัดระดับพรีเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านหุ้มหนังมีระบบปรับน้ำหนักตามความเร็วเพิ่มความมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัล TFT ขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลครบทั้งอัตราสิ้นเปลืองแรงบิดขณะขับการเอียงของรถในโหมดออฟโรดและระบบเตือนต่างๆ Hilux Vigo 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบอินเทอร์คูลเลอร์ใหม่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น และยังมีระบบ Sequential Shift สำหรับผู้ที่ชอบควบคุมเกียร์เอง โตโยต้ายังใส่ระบบ Eco Power Management ที่ช่วยปรับการจ่ายกำลังและการฉีดน้ำมันให้เหมาะสมกับพฤติกรรมขับขี่ ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 12%เมื่อเทียบกับรุ่นเดิม สำหรับคนที่ชอบลุย Vigo 2026 มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Dynamic 4WD ที่สามารถเปลี่ยนโหมดระหว่าง 2H 4H และ 4L ได้ง่ายเพียงหมุนปุ่มเดียวและมีระบบ Multi Terrain Select ให้เลือกตามพื้นผิวเช่นโคลนทรายหรือหินระบบจะปรับแรงบิดและแรงดันเบรกอัตโนมัติ เพื่อให้ล้อแต่ละข้างยึดเกาะถนนได้ดีที่สุด ช่วงล่างของ Vigo 2026 ถือเป็นอีกจุดที่พัฒนาอย่างเห็นได้ชัด ด้านหน้าเป็นแบบปีกระหนกคู่ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนแต่โตโยต้าได้ปรับระยะและวัสดุใหม่ทำให้ทั้งความนุ่มนวลและการบรรทุกดีขึ้นกว่าเดิมมาก เสียงสะเทือนในห้องโดยสารลดลงอย่างชัดเจนทำให้ขับยาวๆไม่เมื่อยเหมือนรุ่นก่อน ในด้านเทคโนโลยี Vigo 2026 นำชุด Toyota Safety Sense Gen 3 มาใส่ไว้ครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน LDA ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับ BSM ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมภาพ 3 มิติที่ช่วยให้จอดได้แม่นยำมากขึ้น แม้ในที่แคบ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือ Vigo 2026 มีระบบ Smart Entry and Push Start พร้อมกุญแจรีโมทแบบพับและระบบตรวจจับเมื่อเจ้าของเข้าใกล้รถโดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจวัดแรงดันลมยางอัตโนมัติ TPMS และเซ็นเซอร์จอด 6 จุดรอบคัน มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับ Toyota Hilux Vigo 2026 เปิดตัวในไทยที่ราคาประมาณ 899,000 บาทสำหรับรุ่น 2.4 Entry 4x2 รุ่นกลาง Smart Cab 2.8G Ad อยู่ที่ราว 199,000 บาท และรุ่น Top Double Cab 4x4 2.8G Premium Ad อยู่ที่ราว 1,299,000 บาท ถือว่าให้ความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max 2025 หรือ Ford Ranger Wildtrak ที่ราคาแต่ระดับ 1.4 ถึง 1.5 ล้านบาท แต่ Vigo ยังคงได้เปรียบเรื่องความทนทาน อะไหล่หาง่ายและค่าบำรุงรักษาต่ำกว่า เมื่อพูดถึงประสบการณ์ขับจริง Vigo 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนขับรถ SUV มากกว่ากระบะเสียงเครื่องยนต์เงียบกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด อัตราเร่งมาไวพวงมาลัยแม่นยำขึ้นการเลี้ยววงแคบลงและเบรกตอบสนองนุ่มนวลแต่มั่นใจ นอกจากนี้โตโยต้าปรับตำแหน่งการนั่งใหม่ให้สูงขึ้นเล็กน้อย มองเห็นถนนได้ชัดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยชอบมาก สำหรับการบรรทุก Vigo 2026 ยังไว้ใจได้เหมือนเดิมสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า 1 ตันและลากพ่วงได้สูงสุดถึง 3.5 ตันเหมาะทั้งใช้ในงานก่อสร้างงานฟาร์ม หรือเดินทางไกลข้ามจังหวัด สรุปแล้ว Toyota Hilux Vigo 2026 คันนี้คือ การกลับมาของตำนาน ที่ถูกยกระดับให้เหนือกว่าเดิมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูหรูขึ้น สมรรถนะที่แรงแต่ประหยัดเทคโนโลยีที่ฉลาดและปลอดภัยและความอึดที่ยังเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้า ช่วงปิดท้ายเอาโร และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว Toyota Hilux Vigo 2026 จาก Ride Thailand กระบะที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความสบายและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถที่พร้อมทั้งทำงาน และขับได้เท่ๆทุกวัน Vigo รุ่นใหม่นี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride Thailand เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่จากทั่วประเทศ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ